ลักส์พิเศษคอลเลกชันใหม่
ฉันเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้ ว่าคุณแคร์
สบู่ครีมน้ำผึ้งสำหรับผิวมัน
คุณช่างรู้ใจฉัน
ช่วยล้างความมัน
นี่แหละค่ะ สิ่งที่เข้าใจผิวใหม่อย่างแท้จริง
สบู่สามแบบเพื่อสามผิวพรรณแบบไหนจะเหมาะกับผิวคุณ
ใหม่ละคะ สบู่ครีมน้ำผึ้งของลักส์พิเศษเท่านั้นค่ะ
อร่อยอร่อย
แสงสีลีลาของชีวิตยามราตรี
ดื่มโค้กต้องโค้กต้องโค้กสิ
ซึ้งในบทเพลงที่บรรเลงยามชิดใกล้ของชื่นช่ำรสชาติแน่เพื่อความสุขใช่ต้องโค้กสิ
มิสแอปเปิล นุ่มนวลด้วยใยฝ้ายบริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ สวยด้วยริ้วสีหวาน กระชับสบายทุกจังหวะ มิสแอปเปิลสบายทุกจังหวะ
รสนิยมมีระดับ รีเจนซี่ บรั่นดีไทย ทิป เคล็ดลับในการปรุงอาหารให้อร่อย
ชอบ Xerox Today ใหม่ เพราะระบบ Thermo Dry มีเยื่อนุ่มถึง สาม ชั้น ซึมซับได้เร็วกว่า ขอบรอบๆ ช่วยกันการไหลซึมด้านข้าง โพลีแพ็คทันสมัยดีค่ะ
เซล็อกซ์ทูเดย์แห้งสบาย มั่นใจกว่า
ฮูลาฮูลาเย็นแล้วเย็นอีก ฮูลาฮูลาเย็นแล้วเย็นอีก
แป้งหอมเย็นฮูลาฮูล่าเย็นแล้วเย็นอีกเย็นแล้วเย็นอีกเย็นแล้วเย็นอีก
รองเท้า Naturalizer มีความกว้าง A B C และ D ให้เลือกจนกระชับรูปเท้า Naturalizer ตอบรับรูปเท้าทุกความกว้าง
แคทเธอรีนา แคทเธอรีนา สปอร์ตแฟชั่นระดับโลกสำหรับคุณ
แผ่นยิปซัมตราช้างกันร้อน กันไฟ กันเสียงรบกวน แผ่นยิปซัมตราช้างวัสดุทำฝ้าเพดานและฝาผนังที่ให้ความสวย เย็นสบาย สมบูรณ์แบบเกินคาดแผ่นยิปซัมตราช้างจากเครือซีเมนต์ไทย
หากห่วงว่าผ้าสีจะมอง หากห่วงว่าผ้าขาวจะหมนหมดปัญหา ด้วยเป้าใหม่
เป้าใหม่ผสมสารพิเศษ Color Bright ให้ผ้าสีสดสวยกว่าผ้าขาวสดใสยิ่งขึ้น
ให้ผ้าสีสดสวยช่วยผ้าขาวสดใส สบายใจสบายมือ
เป้าใหม่เปิดยุคสีสันสดใส
ปาล์มโอลีฟสบู่เนียนผิวขอแสดงความยินดีกับนางงามจักรวาลคนล่าสุดพรทิพย์นาคหิรัญกนก ปาล์มโอลีฟสามสูตรพิเศษเพื่อสามผิวสวย
เมนโทลทัมรูปใหม่ บรรเทาอาการคัดจมูกเนื่องจากหวัด วิงเวียน แมลงกัดต่อย ผดผื่นคัน เมนโทลทัมหอมไม่เหนียวเหนอะหนะยาสำหรับครอบครัว
อ่ะก่อนล้างจานฟังความเห็นของหม่อมราชวงศ์ถนัดศรีก่อน
นี่คือครีมประกายวิธีล้างจานแบบใหม่ที่ดีกว่าเพราะประกายล้างคราบไขมันได้หมดจด
ประกายล้างจานได้มากมากจึงประหยัด
ผมจึงแนะนำครีมประกาย
คุณแม่คะบ้านเราใช้น้ำมันถั่วเหลืองหรือเปล่าคะ
ใช่จ้า ตราองุ่นทำจากถั่วเหลืองล้วนๆใสบริสุทธิ์แล้วก็ไม่เป็นไข
มีสามรางวัลรับรองด้วยสนใจเรื่องคอเลสเตอรอลควรสอบถามแพทย์ใกล้บ้านท่าน